ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีจีตามมันนี่ก็พ่อกับสองมีพี่น้องเอ้ย ลงหัวลงหอง นี่ฝนตกไหมล่ะ ตกก็พอแห้งดอก พอจะได้ตึกสะดุ้ง พอจะได้ตึกสะดุ้งสะเดือกดอก หาหน่อไม้หาเห็ด หาหน่อไม้หาเห็ดเนาะ หน่อไม้ก็หาได้แน่เลยแหละ บ่ได้ถ่าย ตะกี้ก็ว่าจะบ่ถ่ายแล้วว่ามันยังบ่ได้ มาเห็นก่อนเพราะว่า มาก่อนเพราะนั่น หน่อไม้หน่อไม้ไหล ก็หน่อไม้หัวหยงหัวหยอง มันหก ก็ใหญ่กับหน่อไม้ ยอดใหญ่เลย ไม่ไหล ไม่ไหลไม่ไหล อันนี้ แซ่บเป็นหน่อไม้ นานทีสิได้แกงหน่อไม้ อืมยอด อืมยอด ปูรูอยู่ อืมยอดบางใหญ่ก็ใหญ่มือยอดใหญ่เลย เอากอเดียวจนสิพอแกงพี่น้องเอ้ย นี่ แต่ยอดใหญ่ๆนี่ สองสี่ห้า หายอดเลย มันเห็ดไข่ เห็ดผึ่งเห็ดก่อแดง ก่อหวยเนาะ เลาะไปนำกัน พอแกงอยู่บ่ ลางคนก็เอิ้นเห็ดตับเต่า ห้องห้องบ่คือกัน แต่ละบ้าน บ่คือกัน เห็ดก็ออกบ่หลายเขาก็เจ้าหาแหละแต่เช้า สวยจะมาหาหน่อไม้ ก็เลยบ่มีเลยนี่ ห่อนเอาเอาคือผล บ่เฮ็ดที่เบื่อบ่คือออกหลายแท้ นี่ เฮ็ดเบื่อ ออกหลายขนาดเลย ขาวหุ่มนี่โพน บัดเผาแล้วก็เห็นเห็ด ดอกเถาแล้วก็เห็น ผู้มักดอกเถาก็มักเฮาตัวเฮาบ่มักดอกเถา มักดอกหนุ่ม มันสิกรอบๆแข็งๆกรอบๆเนาะ หมุนเข้ามาพี่น้องเอ้ยในหน่อไม้นะ นะ ไม้ไผ่นี่เฮาบ่เอา บ่อยาก นี่ นี่แม่นเบิดนะ เฮาบ่เอา มันแกงบ่แซ่บเนาะ ยำหน่อไม้บ่อึดเฮาก็กินหน่อไม้แต่มันแซ่บ อืม นี่ก้อนนี้ ยังบ่ได้เบิดเด้เฮาก็หาข้างเดียว ยอดบางใหญ่ๆตัวนี้ขึ้นเหี่ยวเลย ตอนเอาน่ะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยผู้มีผู้เป็น มือกล้องให้ มืดผลตอนนี้นะ มืดผลมืดผล ก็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  จะไต่ไผ่หาแล้วนี่ แหนงนะ นี่ยอด นี่บ่ท่านผู้ชม นี่ยอดน้ำมันยอดนะ อืมยอดนี่ คนบ่หาบ่เนาะนี่ นี่ ยอดบักใหญ่นะ ตัวนั้นก็ยอดบักใหญ่ นี่ขึ้นเหี่ยวเลย ขึ้นสูงเลย อืมหลายเนี่ยพี่น้องสิให้เบิ่งบัดเอาแล้ว เอา ยากเด้ แต่ยอดใหญ่ๆช้ำหน่อไม้ปลูกเมียนเนาะ แค่หน่อไม้น้ำหวยแล้วเนี่ยนะ มาพี่น้องเอ้ย ออกมาตะปาหน่อไม้เลยหมุนมา โอ้ หาหน่อไม้สองสามกอกับพอแกงพี่น้อง มันหกมองได้มันหกเขาก็ไปถ่ายพี่น้องเอ้ยเอาแล้วก็ไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง พอแกง หิวเขาแล้วตอนนี้ ยังวะ ยังขาวๆนี่พี่น้อง ท่านผู้ชม ยังขาวๆนี่ฮะ ใครเห็นงูมาจากนี่ ป๊าด ใครเห็นงูใหญ่พี่น้อง ใครเห็นงูใหญ่อันนี้ เห็นบ่ เออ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  พี่น้อง ไข่เห็ดละโงกใหญ่ มือไปตำกล่องเนี่ย นี่เนี่ย ใหญ่แท้ใหญ่หว่า เขาไปจูมสิจะใหญ่ใช่ไหมเนาะ โทรศัพท์กับบัวบัวสิตายเลย อืม โอ้คอมเมนต์คอมเมนต์มันอันนั้นนี่นี่นี่ มันสิแตกออกมาเป็นหลายดอกเลยนี่ มันทางไงบ่พร้อมซ้ำกันเลย ไข่เห็ดหูขาว ไข่เดียวนี่บ่ พอแต่เก่ามันเคยออกหลายอยู่เด้ บ่มี บ่มีพี่น้องไข่เดียวแหละ ออกไข่เดียวก็เป็นโอ้ย เมื่อ ใหม่ก็พอแกง มืออื่นพุ่นละมืออื่นมือฮื้อพุ่นละก็มันสิโผล่มัน มันกระป๋องมันก็มีไข่เดียว มันสิมีหมูมันอยู่ดอก แต่ก่อนเขาเคยเก็บเห็ดเพาะนะ ยามผลมาตึกสะดุ้ง เคยเก็บก็บ่มี พี่น้องเอ้ยมาหอนี้เขาก็จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ บายดีคลิปหน้าพบกันใหม่